ครับสวัสดีครับ เรามาพบกับช่องดีโดห้าร้อยกันครับ แล้วก็ JING ห้าร้อย วิน อาร์ วัน ไฟ
เออ
แล้วก็น้องๆอีกสองคนกันนะครับ
บูมแซดพันครับ
เจ๊ ยัง
ฮะมันเปลี่ยนหรอ
ผมเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยก็มา เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของ อ่าถนนคนเดินนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถ ก็ก็ของแต่งอัปเดตต้นๆกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถกันเลย
แล้วก็อาจารย์สอนนี่ฟังอาจารย์
Let's go มา <coughs> เบื้องต้นเอาด้านหน้าก่อนนะครับ
เอาแบบมาเถอะ เออ
ส่วนตัวนี้อันนี้รถ
ชิวหน้าครับผมชิวหน้า
รถรถไม่ได้ล้างนะ
ชิวหน้าอะไร
รถไม่ได้ล้าง
ชิวหน้าชิวหน้าของอะไรนี่
ชิวหน้าจำแบรนด์ไม่ได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ใส่ เดี๋ยวแปะลิงก์ใส่อ่า
อ่าอ๋อแต่ใส่นะ
อันนี้เป็นชิวโด่งสี smoke ไม่ดำทึบนะ เพราะว่ากลัวมองไม่เห็น
ชิวเขาเรียกว่าชิวโหนกสโมกนะครับผม
ใช่ ชิวโหนก smoke แล้วก็มีลายคาร์บอน ไม่ใช่คาร์บอนดิลาย Kevlar
เคปลาเคปลา เคปล่า
แล้วก็นี่ทีเด็ดเลยคือสติ๊กเกอร์ของเราเองซีโร่ซีโร่
เดี๋ยวอาจารย์พูดเองอาจารย์พูดเองตรงรุ่นนะ
อ่าตรงรุ่น ตรงรุ่น
ก็ครับผม มาที่กระจกครับผม
ใช่ นี่ปีโกจบ
ตรงรุ่นนะผม
ตรงรุ่นนะครับ
ซี บี ห้าร้อย อาร์ นะผม อันนี้น่าจะมาจากศูนย์ไหม
ไม่ไม่ไม่ อันนี้สั่งซื้อใน
อ่า Shopee Lazada
Shopee
อ่าโอเคผมบวกค่าส่งสองร้อยกว่าบาทมีอะไร
ร้อยเก้าเก้า อ่า แล้วก็
สติกเกอร์ผมสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์นี่เป็นสติ๊กเกอร์ภาษาญี่ปุ่นคำว่า Honda นะครับผม
เรื่องแสงนะครับผม
เป็นแสงสะท้อนแสงด้วย แล้วก็
โอเค
Honda Racing อ่า
อ่าแล้วก็พี่มาที่
อ่าส่วนด้านใต้ลงมา
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดี
เอาเหรอ
นั่นใต้นี่ยังอีกนั่นใต้มีอะไร
การ
เออ นี่ไงกาบหม้อน้ำกาบหม้อน้ำของ
การหม้อน้ำ
เห็นไหมเนี่ย
ศูนย์นะครับผมอันนี้
อันนี้โอ้ยไม่เห็นแหละเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดแสง เปิดแสงเปิดแสงหน่อยเออ
อ่า อันนี้เป็นของศูนย์จัดนะครับเป็นของ
กาบหม้อน้ำของศูนย์ครับผม
เอช ทู ซี Stainless ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงรุ่นนะครับ
นะครับผม
ตรงรุ่นนะครับผม
เพราะว่าเคยซื้อเคยซื้อสั่งในเพจมาแล้วแต่ว่า เออแม่งใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
เออ
เสียตังค์ฟรีต้องแปดร้อยกว่าบาท
แล้วมาที่ที่ประกับครับผม
อันนี้
ไม่น่าไม่น่าเสียตังค์เลย อันนี้ขึ้นเราขึ้นมาบน
ประกับนี้เป็นของอ่า เอส ทู ซี นะครับ ของ เอส ทู ซี ซื้อมาราคาที่ สามพันสี่ร้อย บาท
เอก
สามพันสี่ร้อย บาทสามารถ
เอกฝั่งนี้ก็มันฝั่งนี้ก็เฮทูซีใช่ไหมครับ
ใช่ เอส ทู ซี เหมือนกันเลย เป็นแบบคู่ คือสามารถปรับระดับได้ นี่มีเหรียญได้ระดับเลย
เออต่อได้ปรับให้ดูด้วย
นี่ปรับด้วย แล้วก็
โคตรละเอียดยิบแบบปรับให้ดูด้วย
ครับ นี่คลัตช์ก็ปรับได้ พับได้ครับ พับได้
มีกี่ระดับเลยนะ
มีอยู่ห้าระดับ
อ้าวพับได้ด้วยเหรอห้าระดับอ่ะเพิ่งสังเกต
พับได้พับได้ นี่ท่านี้ก็พับได้เหมือนกัน
อ๋อมันมันจะกันกันเวลาเราล้มเลยมันจะได้ไม่งอ
อ๋อถ้างั้นตอนขับ อ๋อถ้างั้นตอนขับก็พับไปเลยว่างั้นเถอะ
เออ เพื่ออะไร โอ้เราเนี่ยว่างนะเราอ่ะ
เอามันเป็นปีกไง
อ่ะ
อ่า
ต่อไป
แล้วก็มีการ์ด
การแฮนด์นะผม
การ์ดแฮนด์นะฮะ ของ เอส ทู ซี เหมือนกัน
การแฮนด์นี่ซื้อข้างเดียวนะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า
อันนี้มึงไปเปลี่ยนมาน่าจะรู้
จำไม่ได้ แต่ว่าอยู่ที่หลักประมาณ
พัน พันสองร้อยเฮ้ยพันสามร้อย
พันสามร้อยกว่าบาท
พันสามร้อยกว่าบาทจำได้ข้างเดียวนะครับผมฟังไว้ข้างเดียว
จะมี จะมีตรงนี้ข้างเดียว ส่วนใช่ข้างเดียว แล้วก็
ไม่ใช่สองข้างนะทุกคนข้างเดียว
อันนี้ก็เป็นแบบ ข้างข้างข้างประกับคลัตช์ก็เป็นตุ่มเฉย
อ๋อคือซื้อมา ได้ข้างเดียวแต่ว่าเขาแถมอีกฝั่งหนึ่งมาให้ด้วยคือเออ
เออ มันเป็นแบบคู่ไปแหละ
เป็น
แต่ว่าเขาไม่เป็นของ เอส ทูซีนะ
เป็นตุ้ม
เป็นของ เอส ทู ซี
บอกว่าโหลดโซ่ประป้ายันตัวไหนสายสินมาใจดิ
ว้าย
เอ่อ
แล้วก็มีอ่ากาดถังน้ำมัน
กัน
ใช่ อันนี้เป็นลายคาร์บอนนะ ซื้อมา อ่า
อะไรนี่
จำไม่ได้ครับผม
ยี่ยี่ห้อมันเลยใช่ไหมเนี่ยโมริอะไรนี่
โมลิเทค
โมดิเทค
โมริเทค
อ่าของโมลิเทคนะ นี่ของโมลิเทค
โอเคครับผม
อ่าอ่าต่อไป
ที่ กาดถังน้ำมัน กาดถังน้ำมันนี้ สั่งมาอยู่ที่หนึ่ง
ครอบถังครอบถัง
เออครอบถัง
ครอบถัง
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กมันงง
กะงง ก็ยังว่าอะไรวะ
เหมือนกันเหมือนกันเอ้ยโมโตซ่า
ของ ใช่ของของโมโตซ่านะของ
โมโตซ่า
โมโตซ่าโอ้แบรนด์ดังนะผม
โมโตซ่า
แบรนด์ดังนะ
ใช่ อันนี้
ดังดัง
เดี๋ยวแปะลิงก์แล้วกันเหมือนเดิมนั่นแหละจำราคาไม่ได้
ดังดัง ดัง
ซื้อมาจำไม่ได้
ดังมาก
อ่าดังดัง
ดังมากเลย
เออใช่เคาะก็ดังดิทุยไม่ใช่
ต้องไปใส่ใหม่แล้ว
ตลกตลก
เรามีการลื่นตรงนี้นะ
อ่ามากันเรื่อยครับผมกันเรื่อยน่าจะเป็นของศูนย์ใช่ไหมเนี่ย
ของตัวรุ่นเลย ใช่ใช่ของซื้อเลยฮอนด้า
ของศูนย์ไหมฮอนด้าเขียนว่าฮอนด้าอยู่เออ
โอเค
แล้วก็
โอเคไหมกันกันในนี้มีการใช้งานที่แบบโอเคไหม
ก็ใช้งานได้อยู่พอลื่นกันลื่นได้ระดับหนึ่งอยู่
มันไม่ด่ามันไม่ด่ามันใช้ได้อยู่มันใช้ได้อยู่
เฮ้ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ไหนเนี่ย
เออใช่อันนี้ก็ถูก
ไม่เห็นไปได้
แล้วก็นี่ครับผมท้ายสั้นพับได้ครับผมไปไปไปเลี้ยวในตัวหรือว่าอะไร
มีท้ายสั้นนะ มีท้ายสั้น ท้ายสั้นของ Seven Speed นะครับผม
เซเว่นสปีด
อันนี้ก็มาจากใน
ไม่ค่อยชัด
ในอ่าลาไม่ใช่ Lazada ดิ ใน Shopee เหมือนกันนะครับ
พับได้นะ
ได้ แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบกดปุ่มออกมานะ ต้องต้องแบบไม่นวดไม่นวด
เดี๋ยวกดปุ่มออกมาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกับ อาร์ สิบห้า
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าไฟเลี้ยวยังไม่ได้แต่งนะ แต่อนาคตมีแน่นอนมีแน่นอน
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวเดิมอยู่นะครับผม
ไฟเลี้ยวเดิมอยู่
อาจจะเป็นไฟเลี้ยวเดิม
มีคอสวิอาร์มแล้วก็มีมีบังโคลนติดมาด้วยนะครับ
โอ้เป็นเฮ้ย
อยู่ในตัวเลย
อ่ารถหลุดแล้วครับล่าสุดรถหลุดครับผม
อ้าวรถหาย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่น็อตหลุดนะ คือคือไม่ได้ใส่ก็คือสกรูมันไม่ตรง
อ้าว
เดี๋ยวจะได้ยิง
อ้าวชิบหายแล้ว
อ๋อรูไม่ตรง
ใช่ จะได้ยิงใส่ไปอยู่
โอ้ชิบหายแล้ว แล้วก็ item สุดท้าย signature ครับผม
แล้วก็มีท่อโยชิบุระ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
ไม่ฟูใช่ไหม
ไม่ฟูครับ slip-on นะครับ สิบแปด นิ้ว
แต่นิ้ว
ส่วนอ่าเดี๋ยวคลิปรีวิวเสียงเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาที่รีวิวดีกว่า
ราคานี่ก็
เพราะตรงนี้
ไม่เราสตาร์ทได้เฉยได้ไม่ต้องไม่ต้องเบิ้ล เอาแค่รอบเดินเบาสักประมาณห้า
เอารอบเดินเบาได้รอบเดินเบาได้
ใช่ไม่งั้นมันจะไม่มันจะไม่อยู่ด้วยกันนะอ่ะตรงผมบอกเหนียวออกด้วย
เออ
ตรงผมบอกเหนียวออกคือ
เดี๋ยวจะ
ต่อไปมาฟังคลิปรีวิวเสียง
สตาร์ท ใช่
นะเราจะมาฟังคลิปรีวิวเสียงครับผมก็ว่าจะเป็นยังไง กดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ครับกดตรงนี้ใช่ไหม
สายไฟแขน
เอาละครับผมสามสอง อุ้ยคือรอบเดินมานิ่ม
นุ่มๆเลยนะนี่
นุ่มๆทุ้มๆ
อ่า นุ่มๆนุ่มๆเลย
นุ่มๆทุ้มๆไม่ได้มาเป็นลูกเหมือนอาคานะ
รถทำไม
<laughs> ยืนขวางอยู่ได้โถ
บอกไม่ได้ละ
โอ้ไฟสว่างจ้ามากแดงตา
จ้าซะยิ่งกว่าซีนั่นบนบ้าน
โอ้ยอย่าเลยอยู่นี่ก็อยู่ยากแล้ว
เราเราเราจะมีคลิปต่อไปอยู่คลิปที่แบบเราจะเบิ้ลแบบเติมเติมรอตัดให้เลยครับอันนี้คือรีวิวแค่เสียงเดินเบาเฉยไม่งั้นเดี๋ยวเขาออกมาเดี๋ยวเราจะซวย
อ่า <coughs> โอเคปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวเขาไล่เดี๋ยวเขาไล่เรา
พี่ครับพี่ครับออกไปสินะ
เท่าไหร่ครับ
ออกไปสิออกไปหาตอนออกไปหาตอน
อ่า
บอกแก
ส่วน
ออกไปหาตอนไป
หาพออยู่